หลักการทั่วไปว่าด้วยความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยา สาขาเคมี Methodological Testability เป็นส่วนสำคัญของกระบวนการตรวจวัด เนื่องจากทำให้มั่นใจว่าผลการตรวจวัดที่ได้มีความถูกต้อง แม่นยำ และน่าเชื่อถือ และสามารถสอบกลับไปถึงมาตรฐานระดับชาติ หรือระดับนานาชาติ ผ่านห่วงโซ่การสอบเทียบ โดยมาตรวิทยาเคมีนั้น หนึ่ง ต้องสามารถสอบกลับได้ไปยังหน่วยการวัดที่ยอมรับในทางเคมี คือหน่วย เอส ไอ เช่น โมล กิโลกรัม หรือหน่วยอนุพันธ์ หรือหน่วยอนุพันธ์ของ เอส ไอ เช่น ปริมาตร สอง สอบกลับได้ไปยังค่าอ้างอิงรับรองของวัสดุอ้างอิงรับรอง สาม สอบกลับได้ไปยังผลการวัดที่ได้จากวิธีดำเนินการวัด ตามข้อกำหนดในมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยา คือการที่ หนึ่ง ห้องปฏิบัติการจะต้องจัดทำและพัฒนาความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยาของผลการวัด โดยเอกสารการสอบเทียบ ต้องไม่ขาดช่วง และมีค่าความไม่แน่นอนของการวัดในแต่ละครั้งของการสอบเทียบ สอง ห้องปฏิบัติการต้องมั่นใจว่าผลการวัดสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยาไปยัง เอส ไอ โดยสอบเทียบโดยห้องปฏิบัติการที่มีความสามารถ หรือใช้ค่ารับรองของวัสดุอ้างอิงรับรอง โดยผู้ผลิตที่มีความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยาไปยัง เอส ไอ หรือมีการวิเคราะห์โดยตรงไปยัง เอส ไอ โดยการเปรียบเทียบผลทางตรงหรือทางอ้อมกับมาตรฐานระดับชาติ หรือนานาชาติ สาม ในกรณีที่ความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยาไปยัง เอส ไอ ทำไม่ได้ทางวิชาการ ห้องปฏิบัติการต้องแสดงความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยาไปยังการอ้างอิงที่เหมาะสม เช่น ค่ารับรองของวัสดุอ้างอิงรับรอง โดยผู้ผลิตที่มีความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยา ผลที่ได้จากขั้นตอนการวัดอ้างอิง วิธีการหรือมาตรฐานที่ตกลงกัน ต้องมีการอธิบายอย่างชัดเจน และยอมรับในผลการวัดว่าเหมาะสมสำหรับการนำมาใช้ และมั่นใจว่าการเปรียบเทียบมีความเหมาะสม เมื่อจำเป็นต้องมีความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยา ตามนโยบายของ ไอ แลก จะพูดถึงความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยา ผ่านอุปกรณ์การวัด และผ่านวัสดุอ้างอิงรับรอง โดยเริ่มจากอุปกรณ์การวัดที่ใช้ จะต้องถูกสอบเทียบโดย หนึ่ง สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ หรือ เอ็น เอ็ม ไอ และอยู่ภายใต้ขอบเขตของ ซี ไอ พี เอ็ม เอ็ม อาร์ เอ โดยสามารถดูรายการความสามารถทางการวัดต่างๆ ได้จากฐานข้อมูลของ บี ไอ พี เอ็ม เค ซี ดี บี สอง ห้องปฏิบัติการสอบเทียบที่ได้รับการรับรองและขอบข่ายการรับรองครอบคลุมการสอบเทียบที่เหมาะสมกับการใช้งานตามวัตถุประสงค์โดยหน่วยงานรับรองอยู่ภายใต้ข้อตกลงของ ไอ แลก หรือข้อตกลงระดับภูมิภาคที่ได้รับการยอมรับจาก ไอ แลก สาม เอ็น เอ็ม ไอ ให้บริการสอบเทียบแต่ไม่ได้รับรับรองโดย ซี ไอ พี เอ็ม เอ็ม อาร์ เอ ในกรณีนี้หน่วยรับรองมาตรฐานจะต้องกำหนดนโยบายเพื่อให้แน่ใจว่าบริการเหล่านั้นเป็นไปตามเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง สามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยาใน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า สี่ ในกรณีที่ห้องปฏิบัติการสอบเทียบที่ไม่ได้รับการรับรองตามข้อตกลง ไอ แลก หรือข้อตกลงระดับภูมิภาคที่ได้รับการยอมรับจาก ไอ แลก หน่วยรับรองมาตรฐานจะต้องกำหนดนโยบายเพื่อให้แน่ใจว่าบริการเหล่านั้นเป็นไปตามเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องสำหรับความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยาใน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ผ่านวัสดุอ้างอิงรับรอง ค่าอ้างอิงรับรองนั้นจะมีความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยาในกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง วัสดุอ้างอิงรับรองผลิตโดย เอ็น เอ็ม ไอ และมีข้อมูลใน บี ไอ พี เอ็ม เค ซี ดี บี สอง วัสดุอ้างอิงรับรองผลิตโดย Reference Material Producer อาร์ เอ็ม พี ที่ได้รับการรับรองและหน่วยงานรับรองระบบงานนั้นอยู่ภายใต้ข้อตกลงของ ไอ แลก หรือข้อตกลงระดับภูมิภาคที่ได้รับการยอมรับจาก ไอ แลก สาม ค่าอ้างอิงรับรองของวัสดุอ้างอิงรับรองอยู่ในฐานข้อมูลของ เจ ซี ที แอล เอ็ม สี่ หากไม่สามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยาไปยัง เอส ไอ จะเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานที่ได้รับการรับรอง ที่จะเลือกวิธีเพื่อให้เกิดความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยาโดยใช้ค่าอ้างอิงรับรองของวัสดุอ้างอิงรับรองโดยผู้ผลิตที่มีความสามารถหรือมีการจัดทำเอกสารซึ่งมีการเปรียบเทียบที่เหมาะสมกับวิธีดำเนินการวัดมาตรฐานผลลัพธ์ของการเปรียบเทียบที่เหมาะสมเพื่ออ้างอิงขั้นตอนการวัดวิธีการที่ระบุหรือมาตรฐานที่เป็นเอกฉันท์ที่อธิบายไว้อย่างชัดเจนและได้รับการยอมรับว่าให้ผลการวัดที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานตามวัตถุประสงค์หลักฐานของการเปรียบเทียบนี้จะต้องได้รับการประเมินโดยหน่วยงานรับรองระบบงาน Accreditation Body ความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยาไปยังหน่วย เอส ไอ ทางมาตรวิทยาเคมีนั้นเราจะต้องกำหนดสิ่งที่เจตนาวัดให้ชัดเจนและเปรียบเทียบผลลัพธ์กับสิ่งอ้างอิงอย่างเหมาะสม การเปรียบเทียบจะทำให้มั่นใจว่าวิธีดำเนินการวัดได้รับการสอบความใช้ได้และมีการทวนสอบหรือมีการทวนสอบอย่างเหมาะสม อุปกรณ์การวัดได้รับการสอบเทียบและเงื่อนไขการวัดอยู่ภายใต้การควบคุมที่เพียงพอเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เชื่อถือได้ ความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยาของการวัดทางด้านเคมีและมาตรฐานการวัดสามารถพิจารณาได้สองส่วน คือระบบเครื่องมือวัดและวิธีดำเนินการวัด ระบบเครื่องมือวัดต้องได้รับการสอบเทียบด้วยวัสดุอ้างอิงที่เป็นสารบริสุทธิ์ หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าสารละลายมาตรฐาน ซึ่งทำให้ระบบเครื่องมือวัดมีค่าความไม่แน่นอน หรือเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับวิธีการวัด ต้องได้รับการสอบเทียบจากผู้ให้บริการสอบเทียบที่มีความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยา ใช้วิธีดำเนินการวัดที่ผ่านการตรวจสอบความใช้ได้ของวิธี โดยการใช้วัสดุอ้างอิงรับรองที่เป็นตัวกลางเดียวกับตัวกลางของตัวอย่างที่ต้องการวัด หรือที่รู้จักกันว่า Matrix ซี อาร์ เอ็ม เพื่อใช้ระบุค่าความไม่แน่นอนของวิธีการวัด Measurement Result คือผลการวัดที่รายงานต้องสามารถสอบกลับได้ Measurement Procedure กระบวนการวัดซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองส่วน Measuring System ระบบเครื่องมือวัด ที่ต้องได้รับการสอบเทียบ ด้วยวัสดุอ้างอิงที่เป็นสารบริสุทธิ์ หรือสารละลายมาตรฐาน Standard Solution ที่ทำให้ระบบเครื่องมือวัดมีค่าความไม่แน่นอน หรือเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับวิธีวัดต้องได้รับการสอบเทียบ จากผู้ให้บริการสอบเทียบที่มีความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยา Method วิธีดำเนินการวัดแบ่งเป็นสองประเภท คือ Empirical Method คือวิธีทดสอบที่ผลการทดสอบขึ้นอยู่กับวิธีการที่กำหนด ห้ามดัดแปลง โดยผลการทดสอบจะสอบกลับไปที่วิธีการทดสอบ แต่ไม่สามารถสอบกลับขึ้นไปถึง เอส ไอ Rational Method หรือ Non-Defining Method คือวิธีทดสอบที่ผลการทดสอบไม่ขึ้นกับวิธีที่กำหนดไว้ในวิธีทดสอบนั้น หรือวิธีทดสอบต่างกัน ซึ่งวิธีทดสอบนั้นต้องผ่านการทดสอบความใช้ได้ของวิธีแล้ว และจะให้ผลทดสอบไม่แตกต่างกัน และผลนั้นสามารถสอบกลับไปยัง เอส ไอ โดยตรง โดยผ่านการสอบเทียบเครื่องมือ หรือวัสดุอ้างอิงรับรอง ซี อาร์ เอ็ม ทั้งนี้ในกระบวนการวัดทางเคมี หน้าที่ของวัสดุอ้างอิงนั้นมีบทบาทในขั้นตอนต่างๆของกระบวนการวัด ซึ่งในขั้นตอนแรกเราต้องมีการเตรียมตัวอย่าง โดยขั้นตอนนี้เราต้องอาศัยวัสดุอ้างอิงรับรอง ชนิดอยู่ในตัวกลางมาใช้ ในการตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีวัด เพื่อตรวจสอบ bias หรือ Trueness Check ขั้นตอนที่สอง คือการวัดด้วยเครื่องมือ เราจะทำการสอบเทียบ โดยใช้วัสดุอ้างอิงรับรองที่มีความบริสุทธิ์ มาสร้างกราฟมาตรฐาน ซึ่งจะช่วยให้มีความสามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยา แต่ในความเป็นจริง ความถูกต้องของการวัดทางเคมี จะมาจากการเตรียมตัวอย่างด้วย ทั้งนี้ในกระบวนการตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีวัดนั้น ตัว Matrix ซี อาร์ เอ็ม จะผ่านกระบวนการเตรียมตัวอย่าง และวัดด้วยเครื่องมือตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อหา bias มาปรับแก้ จากกระบวนการดังกล่าวพอสังเขปเราจะเห็นได้ว่าการสอบกลับได้ทางมาตรวิทยาจะให้ หนึ่ง ผลการวัดที่น่าเชื่อถือ สอง ผลการวัดสามารถเปรียบเทียบกันได้ทางมาตรวิทยา สาม ผลการวัดมีค่าความไม่แน่นอนที่ยอมรับร่วมกันได้ทั้งผู้ซื้อ ผู้ขาย และหน่วยงานที่กำกับดูแลทางกฎหมาย ซึ่งผลการวัดที่สามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยา จะสอบกลับไปยังสิ่งอ้างอิงที่เหมาะสม และเป็นที่ยอมรับของผู้ใช้งาน ทำให้มั่นใจได้ว่าผลการวัดในแต่ละครั้ง จะต้องเปรียบเทียบกันได้ กับการวัดของห้องปฏิบัติการอื่นๆ เพราะแต่ละห้องปฏิบัติการมีการสอบกลับไปยังสิ่งอ้างอิงทางมาตรวิทยานั่นเอง ไม่มีมาตรวิทยา ไม่มีมาตรฐาน